ระยะหลังค่ะเราได้เห็นคอนเสิร์ตที่จัดเพื่อเอาใจคนรักเพลงเก่ามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเพลงยุค 80 ค่ะที่มีความไพเราะเป็นเอกลักษณ์มาขับร้องบนเวที อย่างเช่นคอนเสิร์ตเพลินจิตย้อนวันย้อนวัยกับเพลงรักในใจค่ะ ก็ทำให้ได้เห็นว่าไม่ใช่แค่แฟนเพลงเท่านั้นที่ยังหลงใหลในบทเพลงเก่า แต่ศิลปินหลายคนค่ะก็ยังมีความสุขที่ได้ขับร้องบทเพลงคุณภาพอีกครั้งค่ะ
เรื่องราวความรักครั้งแรกกับจังหวะสนุกสนานในเพลงเพียงสบตาไม่เพียงทำให้แฟนเพลงได้ย้อนรำลึกความหลังครั้งวัยรุ่นหากบทเพลงดังของวงแกลนเอ็กซ์ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นหลังมากมายรวมถึงก้องสหรัฐสังคปรีชาที่ยึดวงนี้เป็นต้นแบบในเรื่องความพยายามที่แจ้งเกิดมาจากการประกวดรวมถึงความสามารถด้านดนตรีแนวสตริงคอมโบซึ่งเป็นที่ยอมรับ หนึ่งในเพลงรักประทับใจในยุค 80 ที่นำมาขับร้องอีกครั้งโดยศิลปินคุณภาพมากมายในคอนเสิร์ตเพลินจิตย้อนวันย้อนวัยกับเพลงรักในใจของเรา
จริงๆ สมัยก่อนเนี่ยผมก็ชอบวง Grand X วง Innocent นะครับก็เป็นเพลงก็เป็นวงที่สมัยตอนผมเริ่มเล่นดนตรีก็แกะเพลงพวกพี่ๆเขาเล่น วันนี้ก็ได้นำเพลงพี่ๆเขามาเล่นบนเวทีใหญ่ อย่างนี้อย่างเพลงของ Innocent เพลงที่ผมจะได้ร้องคือเพลงสักวันก็เป็นเพลงที่ชอบมากเพลงหนึ่งของ Innocent ครับ
มันทำให้เราย้อนวันย้อนเวลาได้ มันทำให้เรากลับไปคิดถึงเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่บางครั้งในชีวิตที่เร่งรีบของเราเนี่ย มันจะทำให้เราแบบ เราก้าวเร็วไปแล้วเราก็ลืมนึกถึงความสุขในบางช่วง หรือความเศร้าในบางทีที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ เพลงเก่ามันดีตรงนี้นะ แล้วก็ด้วยถ้อยคำที่ใช้อะมันมีความเป็น ศิลปะในการใช้ภาษาในยุคนั้น มันจะไพเราะแล้วมันก็ซาบซึ้งสวยงามมันเหมือนเป็นบทกวีเล็กๆอยู่เหมือนกัน
แม้จะใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่าเพลินจิตรวมเพลงไทยและสากลที่ยังคงเป็นอมตะในยุค 80 แต่ก็ไม่ได้จำกัดรุ่นของศิลปินที่ขึ้นมอบความสุขค่ะ จึงได้เห็นโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรที่มาในเพลงเมดเล่ทั้งรักคือฝันไปและใจสยิว รวมถึงณัฐศักดาธรในบทเพลงใจคนคอยดวงฤดีและปะป๊ามาม้า อายุเพลงอาจต่างจากอายุคนร้องค่ะ แต่ศิลปินทั้งสองก็เตรียมตัวเป็นอย่างดี บางคำศัพท์ในบทเพลงเก่าอาจไม่ได้ใช้ในปัจจุบัน แต่พวกเขาก็ศึกษาจริงจัง ถึงขั้นเปิดพจนานุกรมหาความหมาย เพื่อให้เข้าถึงอารมณ์เพลง และไม่ลืมฝึกซ้อมตลอด 2 เดือน เพื่อให้โชว์ออกมามีเสน่ห์สมกับเป็นบทเพลงยุค 80
อย่างที่บอกคือภาษามันเป็นภาษาที่กึ่งกึ่งกวีนิดนึงในบางคำซึ่งมันจะไม่ใช่ภาษาที่เราใช้พูดกันทุกวันนี้อะไรเงี้ยอย่างในเพลงรักครั้งแรกเนี้ยจะมีคำว่ารักจำนันเนี้ยซึ่งปกติเราก็จะไม่พูดคำอย่างนี้ในทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับก็เราก็ต้องไปค้นคว้าหาความหมายมันว่าจริงแล้วมันแปลว่ายังไงแล้วเราก็ต้องร้องออกมาเหมือนเรากำลังสื่อสารจริงๆไม่ใช่เหมือนเราท่องอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
ก็เกือบทุกเพลงนะเพราะว่าเป็นยุคสมัยก่อนที่เรา วัยรุ่นอะเราวัยรุ่นเราก็เป็นตรงนี้แต่ตอนนี้ก็วัยก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ก็ยังร้องได้หมดอะ
ถูกใจแฟนๆ ที่ได้ฟังบทเพลงเพื่อชีวิตที่คุ้นหู ทั้งวณิพก คนล่าฝันและทะเลใจ โดยน้ำเสียงต้นฉบับราชาสามช่า แอดคาราบาว รวมถึงนักร้องเสียงนุ่มออสคีรีบูนอีกศิลปินตัวจริงประจำยุคที่นำบทเพลงสร้างชื่อให้วงคีรีบูนอย่างรอวันฉันรักเธอมาร้องอีกครั้ง แม้ผ่านมา 30 ปีแล้ว แต่เพลงหวานเพลงนี้ยังถูกนักร้องรุ่นใหม่นำมาขับร้องเป็นประจำ คอนเสิร์ตเพลินจิตย้อนวันย้อนวัยกับเพลงรักในใจของเราจัดขึ้นเพื่อมอบความสุขให้คนที่ยังคิดถึงบทเพลงเก่าให้ได้ใช้วันหยุดไปกับกิจกรรมที่ชื่นชอบ